สวัสดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
สบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน สบายดียังบ๊ายบายพี่น้อง เฮาสิพากันไปไสเนี่ย
ไปเสียบ้าน
เสียบาน หนูน้อยใจจะไปไสดอก
กดไป
ไปไส
ไปหยอกหัวน้อยสิ
<laughs> สิพาน้องมอสกับน้องมินนี่ไป เสียบานเตพี่น้องอยู่สโมสร บ้านสาวจ้อย เพิ่นจัดการแข่งขันบานเตทรายเนาะ มือได้เพิ่นซิงนะมอส มา
ฮะ
มือได้เพิ่นซิงนะ
จักข่อยบ่
มือใดแล้วยังบ่ฮู้คือกันพี่น้องแต่ว่าก่อนสงกรานต์แหละ
ก่อนสงกรานต์
มือนี้ก็จักบ้านได้เตะแล้วพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้อง จักทีมได้เตะแต่ว่าเฮาอะซุมเฮาพากันไปเบิ่งอยู่ซุมื้อว่าแต่เพิ่นจัดมานี่ <laughs> มักมักเบิ่ง
ซ้ำ
น้องมอสก็ไปเสียคู่มื้อวานนี่ลืมของน้องมอสพี่น้องเอ้ย มาฟ้าวแฮงลืมของน้องมอสไปพี่น้องไป <laughs> มาฮอดเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อ้าวป้าก็มา
คือสิโคตรฮูนี่นั่น
โอ้ยตีพินเนอร์เจ้าแล้วนะ
ป้าให้มาฮอดก่อนหมู่แล้ว
<laughs> ทางนี้บ่าวไข่
สบายดีพี่น้องทาสีบ้านนั่นนี่จะนักก็สิได้เลิกแล้วแหละ
<laughs> จะได้ว่า
เข้าบานแล้ว
เพิ่นเตะบานแล้วนั่นก็เลิกแล้วเต้ บ่าวไข่แฟนน้องแคทเพิ่นมาเฮ็ดงานพี่น้องเฮ็ดงานเซาซุย ตอนเพิ่นกำลังลงสีบานประตูหน้าต่างอยู่ แล้วเหรอไอ้เสียไข่ทาสีแล้วเลย เบิดแนวเฮ็ดแล้วว่าบัดนี้
เช้าหนาแล้ว
อ๋อติดเสาอะนะ
สวัสดีพี่น้อง
อ้าวบ่าวฟังซ้ายกลับมาเฮ็ดงานนำกันบ่
แมน ดีงามขนาดเนาะ
งามงามงาม
นี่ครับวันนี้ยัง
ลงสีสแลก
สีสแลกบ่อนนะ
สีสแลก สีเคลือบไหม มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง มีแต่ไฟแหน่บุทางนี้ อ้าวสาวหลาคือมาฮอดไว้แท้นี่
สวัสดี
สาวหลาก็มาทีมบ้านได้เต็มมื้อนี้
น้ำหวา
ใส่ละเบานะ
เอฟซีกับหยังไปโลด
ฮะ
ไปโลด
ไปน้ำผู้บ่นะ
เออ
ปาด
ไปภูเขาใน
เคยลานะไปฮะ
เนี่ยเนี่ยเขาไปนี่
บ่ค่อยบ่ไปเด้
อ้าวบ้านเจ้าก็มี
เพิ่นไปอยู่บอนทีมงานบ้านเพิ่นก็สิเตะเนาะเคยลาพุ่นแหล้วพี่น้องอยู่ทั้งพุ่น
อ้าวเทบ่
เพิ่นไปนำทีมงาน บ้านเพิ่น สิลงสนามเจอกับทางใดบ่มื้อนี้
สกายปักศอก
น้องสกายบ่ปาดโธ่คือเจอสายแข็งแท้
เอาแน่นี่เนาะ
มึงมาทางนี้พี่น้องฮะ
อ่ะเอากินดิ
ปลาซะจ้อยคือมาถึงที่แท้นะ
เน้นว่าเลยเนี่ย สบายดีพี่น้อง
บ่ใจนะกินยังนะ เพิ่นลงสีงามขนาดพี่น้องเอ้ย ลูลาเลยเฮือนซะซุยนี่ ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันลงเอ้าสาวนางขายยังสาวนางนะ
ขายน้ำปั่นขายเฟอ
<laughs> กับแม่บ่าวไก่พี่น้อง ปาดเถอะ ทางนี้บ่าวแม็กน้องชายบ่าวไก่พี่น้อง เพิ่นก็มาขายลูกชิ้น น้ำปั่นแน่ว่าซั่น
มีเพอมีไก่มียามเอ็นมีครบ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงคือสีลงสนาม ทั้งสองทีมลงสนามเลยพี่น้อง น้องเป๊ปซี่สุดสีเขียวพี่น้องเนี่ย จากบ้านเคยหล่า
อ่าตอนนี้เนาะน้องเป๊ปซี่อยู่ในสุดสี เกรนะหรือว่าสีกี่เทา แล้วก็
สุดสีขาวนี่ทีม
น้องสกายอยู่ในสุดสีขาวมานี่เนาะ
น้องสกาย จากปากซอง
บ้านเตยเก้าคน <laughs> เนาะ อาเขียวอ่อนบอก <laughs> กรรมการก็บอกสีนะ
ไม่ใช่อ่าว
หึ
ไม่ใช่อ่าวโอ้
เอาใช่เอาชิ้นนะ
วันนี้คู่ที่หนึ่งเนาะคู่ที่หนึ่ง
ผู้ใดอยู่กกอันนะผู้
แล้วกูบุติ
เฮ้ยลาเตะบ่เป็น
สำหรับน้อง
คนหลายเลยพี่น้องทางนี้
เป๊ปซี่เดินทางมาจากทางนาวาเนาะ
อ่ะต่อจะว่าแนวไหน
น้องสกายก็เป็นทีมงานจากปากซองเมืองสองคอน
ถามเอาอยู่เอาอยู่ไป
ในมื้อนี้ สองคอนเลขสองมื้อนี้เนาะ
ถามเอาอยู่เอาอยู่ไปกูอยู่ไปวันโบไปไทยเราบอก
อ่ากระทั่ง จานอ่า
<laughs> น้องแคทพี่น้อง
กรรมการตัดสินกลางมื้อนี้ก็คือสิแม่นอาจารย์
น้องเอิญก็มา อิ้ว
อ่าแขกคำเนาะ สิบเอ็ดเติมไปทางที่หมายเลขสิบเอ็ดกันไปเปิดไปผ่านหมายเลขสิบสี่สี่ครับเติมยาวเข้ามา มาไปที่เติมไปสกาย
เวลามาเสียร้านซ้ายเพิ่นพี่น้อง
สองเข้ามายังได้บานน้องสกายเติมเข้ามาถือ
สบายดีพี่น้องมาเชียร์หลานมาเชียร์บ้านเจ้าของ
น้องสกายหมายเลขสิบเอ็ดเติมเข้าไป
บ้านเพิ่น
บ้านเฮาสีเขียวสีเขียว
สิบสอง โอ้
สีเขียวเปล่า
สีเขียวเนาะลุงเนาะ
อ่าสีเขียว
สีเขียวนี่บ้านเฮา
ถือว่าจะเข้าใจกันเนาะ
สีเขียว
บ้านเคยแหละนำไปเลยหนึ่งศูนย์หลานชายหลานชาย
ถือว่าหมายเลขสิบสองเข้า ได้พัน
หลานซ้าย
แท้
ได้ถือคิดจากหมายเลขหก
เคยลาเป็นคน ยิงประตู
ๆเออ
ของน้องเป๊ปซี่ถือว่า
ขึ้นน้ำพี่น้อง
เกินนำแต่ว่า
เป็นบานได้เกิดจาก
ยังบ่ฮู้เกมยังบ่จบ
น้องสกาย
<laughs> เกมยังบ่จบบ่ฮู้ว่าสิเป็นประตูไส้หรือว่าสิเป็นประตูยังไง
ต้องเบิ่ง เออสิ เออเป็นประตูเปิดงานหรือเป็นประตูไส้หรือว่าสิโดนเขากินอันนี้ก็ต้องเบิ่งกันไป
<laughs>
น้องสกาย จะได้
บ่าวเอ้ย
จะไปหมายเลขหกสาม
อันนี้ยังว่าเชียร์บ้านตัวเอง
อ่าอันนี้เขา
ไม่กล้องหนาก็บ่มีจักคนเลย
อ่าบานลูกนี้ ถือว่าเลิกเกินไป
อันนี้เฮาคนเฮาฮู้จักเฮาเชียร์เฮากับม่วนนะ
ถึงมือประตูเนาะ
แม่น
อ่าหน้าประตูกับ
เพิ่นมาให้กำลังใจหลานชายเพิ่นพี่น้อง
จ่ายลงมาจากคือหมายเลขสิบแปดถูกเช็ด
ให้กำลังใจหลานชายเบอร์แปดสิบแปดพี่น้องพูนนี่นั่นน่ะ
เติมแผ่ทางน้องเปซี่ออกทาง
โอ้โหได้บานอยู่พุ่นบ่
มองอัน
ปีกขวา
เออญาติญาติกัด
ปีกขวาหมายเลข
โอ้
เขาน่ะ
สิบสี่กับสิบแปด
โหโหโห
นั่นนั่นนั่น
เซฟครับ
เอา
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
หมายเลข
เรียบร้อยสองศูนย์
โอ้
ร้านเคยหลายิงอีกแล้วพี่น้อง
ย เฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว
จากการยิงของหมายเลขสิบแปดสิบแปดโอ้บานลูกนี้
เอาอีกแล้วร้านเคยหลาเบิ่งซูมเข้าไปใกล้ก่อนเด้อพี่น้องเนี่ย โอ้
ลานเคยหลายเฮ็ดทีละสองลูกแล้ว
เอออาถือว่าทางน้องเป๊ปซี่เฮานำไปอีกแล้วเฮา
สองลูกแล้วโอ้
สองลูกแล้ว ต้องมีรางวัลแล้วกัน
เออถือ จากการยิงของหมายเลขแปดสิบแปดเนาะถือว่ากองหน้า
ต้องมีรางวัลคะแนนในหน้าบ้าวเพิ่นว่า
ฮอนก่อนหนึ่ง
ปีกของเฮาโอ้ถือว่าตัวสำคัญพี่น้องเฮา
หน้าบ้าวเพิ่นสิให้ร้าน <laughs> ร้านชายเพิ่น
ขนมฮอนก่อนหนึ่ง
ฮ้อนก่อนหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง
อาถือว่านำไปสองประตู้เนาะแต่ว่ายังบ่ทันว่าชนะแพ้เวลา
ยิงไปแล้วสองลูกโอ มันก็เก่งอยู่เลยเนาะ
มักขนาดใดแม่บ่
ตัดสิน
โอ้
ให้เตะก็เตะ
ใจเธอมากอยู่เลย ร้านเคยหลายิงคนเดียวสองลูกเลยพี่น้องเอ้ย
สองเลยพี่น้องสองเลย
น้องสกายเต
โอ้ยบ่ได้กินแล้วเนี่ย
ิม ยาวเข้ามาบานลงไป
โอ้คนก็แน่นหนาพี่น้องหลายขนาด คู่แรกเนี่ยหากเขาเจ้าลงคำเนาะมันเนาะมันฮ้อน
อ้าวลงค่ำมันฮ้อน ตอนนี้เขายังฮ้อนเปรี้ยงๆเนาะ
ยังฮ้อนเออขนาดยังฮอดสี่โมงเลยพี่น้องตอนนี้นะ ใกล้สิฮอดสี่โมงแลงแล้วแต่ว่ายังฮ้อน
อาพี่น้องวันนี้ผมขอบใจไม่ยังบรรดาอาจารย์ผู้อาจารย์กับเราที่มาชมมาเชียร์เนาะคือทาง อาถือว่าเป็นบานออกไปเนาะ
หยังพาว
ทางจานเอ็ด ถือว่ากรรมการช่วย เติมไปให้ขาคือหมายเลขแปดสิบเอ็ด ยังจุจี้สีในมุมแคบยังได้บานเติมเข้ามาให้ขาคือหมายเลขหกน้อง
เออ
อ้าวยังยังไงรุดอะนะ
ถือผู้เดียวเติมมาบานได้บาน
จับผู้เดียวก็รุด
ยังได้บานเติมใหม่หมายเลขสิบแปดสิบเจ็ดแต่มีเกมกวน
ตอนนี้ ทีม หลานชายเคยหลาในชุดสีเขียวนำไปแล้วพี่น้องสองประตูต่อศูนย์
จากกวนมา น้อง สกายเติมเข้ามาทางปีกซ้ายให้ขาคือ หมายเลขสิบสี่ยาวเข้ามาหมายเลขที่สามหมายเลขสิบเอ็ดแต่ถูก
เออ
บ่ทัน
เซตจากหมายเลข
เปิดขึ้นไป
สิบแปดน้องเปซี่เติมขึ้นไปกองกลางมามีหนึ่งสองสาม เอาโอ้ยสีดำๆเจ้าตัวน้อยไปเข้าไปก็ได้ที่น่าจะเจ้าเขาเบาให้กิน
แต่บ้านนะเขาจับดีอยู่
เอาถือว่าได้เกินไป
แต่ว่า มันบ่ตรงกรอบเพราะปานใด
น้องสกายหมายเลขสิบแปดโอ้บานลูกนี้ถึง สิบแปดกอง ขาคู เติมขึ้นไปหมายเลขสิบเก้า สิบแปดทางกองหน้าของน้องสกาย ยังหลอกล่อในมุมแคบยังในบานน้องสกายเติมเข้ามาให้ขาคุณขาคุณจะได้เติมเข้ามาหมายเลขสิบเก้าน้องสกายลูกนี้
ยังสิลอย เขาก็ละมี
โอ้หมายเลขสี่สิบสี่เนาะโอ้บานผู้เดียว
เออหมดเวลา
เจ้า
เบิดเวลาพี่น้องเอ้ย
เออเนาะ
เคยหลาตบมือให้หลานชายเลย <laughs> สองเม็ดเผายิงผู้เดียวเลย
เราทางสองทีม เนาะถือว่าทางน้องเป๊ปซี่ถือว่าได้
ผู้เดียวเลยสองเมตร
คะแนนน้องทองไปแล้วสี่คะแนนถือว่าลงสองนัดเนาะ
เก่งเก่งเก่งหลานชายเคยหลานี่ ใส่เบอร์แปดสิบแปดบ่ละเปล่า
ถือว่าในนัดที่สามหรือว่านัดสุดท้ายเนาะถือว่า
แปดสิบแปดลุง
ใส่เบอร์แปดสิบแปดเนาะ
ทาง ไอ้น้องเป๊ปซี่เฮาถือว่าลงที่
เก่งเก่งเคยหลาว่าสิให้รางวัลอยู่ฮอนเม็ดหนึ่งว่าซั่น <laughs>
ที่สาว
ธรรมดาได้เห็นว่าเรา
ในวันที่สามเก้าเนาะเออถือว่าน้องเจสซี่จะได้พบกับ
ปิดอุ้งดังอุกแล้วเนาะบานบอกไปทางล่าง
เออไอ้น้องกองทัพเนาะกองทัพประชาชนลาวหรือว่ากองพันห้ากองพันที่ห้าเฮานี่แหละเนาะถือว่าทางรักข่าวพี่น้องเฮา
มือกูแล้วเหนียวขนาดพี่น้องนะ เดี๋ยว เก่งขนาดผู้อ้วนในมือประตู
เอาถือว่าเนาะซึ่ง
บ้านเคยหล่า
เออถือว่าพักผ่อนกินน้ำกีฬากับถือว่าเข้าสู่การแข่งขันกีฬาคู่ที่สองเนาะพี่น้องเฮา พี่น้องเฮา เอาจะได้เนาะอาปัจจุบันนี้ทางสองคนนะถือว่าจะมือตัวแทนทางไทยสบายดีเนาะสีขาวๆนี่แม่นจากกองพันที่ห้าพี่น้องเฮาทางลักขาวเออไผกายทหารเป็นเห็นโยกเนาะเออมีหนังถือว่าไปให้ควบเออหัวไม้หัวมือนะเพิ่นเนาะเออทางไอ้น้องเฮาเนาะถือว่าเพิ่นยินดีต้อนรับช่วยเหลือเนาะพ่อแม่ประชาชนเพิ่นว่าโลดถือว่ารับใส่พ่อแม่ประชาชนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเนาะ
คู่ที่สองพี่น้อง สุดสีขาว กองพันที่ห้า ทางลักขาวพี่น้อง
อันนี้แม่นเป็นเรื่องของชาตินอกจากกองทัพประชาชนลาวกองพันที่ห้าพี่น้องเฮาเนาะ
ทีมทหาร เจอกับมอปลายนาโมงในสุดสีแดงคู่ที่สองนะ
เอาถือว่าสีแดงนี่เป็นจากทุกเจ้าภาพมาไปละมงถือว่ามาไปละมงเฮาลงเดินในนาทีสิบเก้าเนาะถือว่าชนะน้องเป็นสามประตูต่อศูนย์เนาะถือว่าน้อง ถือว่าทางกองทัพประชาชนลาวแม่นลงเดินในมื่อนี้เนาะเออทุกท่านถือว่าเพื่อชมเพื่อเชียร์พี่น้องเฮาในคู่ที่สอง
แค่เบอร์เก้านะเอาเลย ไอ้แค่พอถิ่มแน่เนาะเสียเจ๊แตะเลย ใส่สีแดงบนลงสนามเนี่ย
อ่า
สู้
อ่าตอนนี้ถือว่าการดำเนินการถือว่าทางการดำเนินการ
สีแดงได้บ่จุ่มกัน
ต่อไปหาเปิดเข้ามาเลยก็ไปถึงมือประตู
เกมกำลังมันพี่น้อง
มือประตูจับใส่ใส่ขวดสามยามให้พิชัยพิชัยใส่ขวดหมายเลขสิบ หมายเลขสิบ ตีดตีดเตะไปทางตัวเองให้ทางตัวเองบนห้าง
ตอนนี้ก็มอไปนะโมงนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
บานเลยก็มาให้หมายเลขสี่สี่สี่ถือจากกันเติมขึ้นไป เติมขึ้นไปเสือเข้ามา ตอนนี้เข้ามาได้ครบกล่อง
มือนี้ก็ถือว่าร้ายเป็นพี่น้องสำหรับกองเซีย
หมายเลขหกน้องเป็นแผนจากกองทัพที่ห้า
เอามาใช่หนาเมื่อแหละ โว้น้องดำพี่น้องเอ้ย
ข่าวเมืองสองคอนพลังเงาเนาะเออไปไปทางเออถือว่าเส้นทางเลขที่
เมื่อแล้วอาจารย์ กองเซียหลายพอสมควรมือนี้ก็ได้
เออเส้นทางเลขที่สิบสามสวรรค์ปากเชอัตตปือพี่น้องเฮากับไปเห็นโลก
อ้าวผู้ขี่รถก็ขี่อยู่
เออรักขาวเนาะอยู่ใส่ใส่มือ เออผู้การก็คือไปร่วมงานการแข่งขันกีฬาเนาะไปเพื่อนอยู่ทางทหารน้ำเนาะนำประตูไปเนาะจากการยิงหมายเลขแปด
เบิดเครื่องเวลาทำอีทพี่น้อง
เจ้า
มาไปนะโมงนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
เอาแต่ท่านถือว่าขอบคุณขอบใจบรรดาทานบรรดาผู้ชมเนาะที่สละเวลามีขามาห่วม
มันค่ำเลยพี่น้องเฮากับสีได้เมื่อแล้วบัดนี้
เนาะชมเชียร์ในงานแข่งขันกีฬา
โอ้หลายคนพี่น้อง
อาขอบคุณขอบใจเด้อพระอาจารย์เฮาเออที่ได้กลับแล้วทางการสุขแดงเนาะเออที่ว่ากลับบ้านยังเฮือนให้ตลอดปลอดภัยอาที่เราไม่ได้โอกาสดีนะที่ทางทางอาจารย์ถึงถึงเนาะเออผอโรงเรียน
ผู้เบิ่งกันทางนี้ ผมลาพระจากไปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอน ที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมที่เขามาติดตาม อยู่ดีไม่แห้งนะพี่น้องเด้อพระสุขุสุคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายด
เออประถมเนาะทางนามงเออทางอันโรงเรียนประถมเนาะ ถือีว่า